สิ่งที่ฉันหวัง สิ่งที่ฉันคอย อาจดูเหมือนเลื่อนลอย เกือบจะฝันไป มองหาคนคนหนึ่ง ที่ไม่รู้เป็นใคร และไม่รู้เมื่อไรจะพบคนผู้นั้น
ส่วนชีวิตฉัน บอกเลยว่ามี เจอคนที่แสนดีอยู่ทุกๆวัน เพียงแค่ไม่มีใคร ที่จะฝันตรงกัน แต่ว่าฉันมั่นใจจะพบในไม่ช้า
อาจบางทีในเมืองกว้างใหญ่ หมอกและควันช่วยกันพรางตา มีขอบรั้วขอบกำแพงสร้างมา
ตึกระฟ้าคอยบัง เราอยู่
แต่เราก็หากันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหมว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกาย เกิดมาเพื่อหาใคร คนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ
เจอโอครั้งแรกก็ ก็รู้สึกว่าใช่นะ แล้วก็ แวบแรกเลยก็รู้สึกว่าชอบ ชอบตั้งแต่แวบแรกเลยที่เห็น
เจอเจอกันที่บ้านเหล่าเจ็ก มีผู้ใหญ่ พาให้มารู้จักกัน
เจอกันครั้งแรกเราก็มีขอเบอร์เขาเอาไว้ แล้วก็ วันรุ่งขึ้นเราก็โทรไปหาเขา แล้วก็คุย คุยกันมาเรื่อยๆ
เห็นแวบแรกก็ก็รู้สึก อุ๊ยมันแบบ ก็ก็รู้สึก อืมเหมือนถูกชะตากับคนคนนี้เห็นแล้วมันก็รู้สึกแวบแรกเหมือนกับเหมือนกับแบบเอ้ยก็ใช่อะไรแบบเนี้ยก็ก็มีเออแอบมองมองบ้าง
ผู้หญิงคนนี้ ก็เป็นคนดี แต่นิสัยเขาอาจจะ มีดื้อ มีขี้งอนไปบ้าง แต่นั่นก็เป็นส่วนเล็กๆน้อยๆมันก็ เราคิดว่าเรารับเขาได้ตรงนี้
อืมตอนแรกเห็นก็รู้สึกแบบสะดุดตาแต่พอแบบได้คุยก็รู้สึกแบบ คุยแค่แบบเวลาสั้นๆแต่รู้สึกแบบก็ก็โอเคกับกับคนคนนี้ หลังจากนั้นก็โหอีกเป็นเป็นเดือนเหมือนกันกว่ากว่าจะได้เจอกัน คุยไลน์คุยแทงโก้ คุยแต่โทรศัพท์ไม่เพราะเราอยู่ไกลกันไม่ไม่มีเวลาที่จะได้เจอกันก็ได้ได้แค่โทรศัพท์เฉย
ที่ฉันจะ
ๆไม่รู้ว่าว่าเขาคือคือคนที่ที่ใช่สำหรับเราหรือยังแต่แบบทุกครั้งที่ที่เราคุยที่เราแบบ เหมือนกับเราจะ เราได้คุยเราก็มีความสุข เวลาเรามีความทุกข์เขาก็ทำให้เรารู้สึกแบบ มันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ค่อยๆหายไปอะไรแบบเนี้ย เวลาเราร้องไห้เขาก็คอยปลอบคอยทำให้เราหัวเราะได้ทุกครั้ง ก็เลยคิดว่า เขาคือคนที่แบบ น่าจะดูแลเราได้
มัน มันเป็นความรู้สึกมาจากข้างในอะว่าเรา เราพร้อมแล้วนะเราพร้อมที่จะ ใช้ชีวิต คู่แล้ว แล้วอย่างหนึ่งก็คือเราก็มั่นใจว่าเราเราก็มั่นใจแล้ว <coughs> ว่าคนนี้แหละ ใช่สำหรับเราแล้ว
แต่เราก็หากันจนเจอ มันนานแค่ไหนที่คอยเธอมา รู้สึก ไหม ว่าชีวิตคุ้มค่า เมื่อมีใครสักคนข้างกาย เกิดมาเพื่อหาใคร คนหนึ่ง เป็นคนที่ฟ้าสร้างมาตรงใจ เราต่างรู้โลกมันแสนกว้างใหญ่ แต่มันคงไม่ยากเกินไป ที่ฉันจะพบเธอ